สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะบีมจะมาพูดถึงเรื่องความทะเยอทะยานนะคะทุกคนความทะเยอทะยานก็คือบีมเชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่แบบเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะต้องมีกันอย่างเช่นบีมคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยานสูงมากนะคะ แล้วก็ความทะเยอทะยานมันเป็นผลดีนะทุกคนแต่ว่าถ้ามีเยอะเกินไปก็อาจจะไปทำร้ายคนอื่นจนคนอื่นอาจจะเดือดร้อนหรือว่าคนอื่นหมั่นไส้อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าบีมจะพูดถึงตัวบีมเองเนาะบีมเป็นคนที่มีปมด้อยเยอะนะคะแล้วก็โดนล้อเลียนมาตลอดโดนดูถูกมาตลอดอะไรอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะมีความแบบอยากประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดทำทุกวิถีทางเพื่อทำดีดให้ตัวเองแบบอ่ะสูงขึ้นดีดให้ตัวเองแบบ พัฒนาขึ้นในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนที่ perfect นั่นแหละพูดง่ายๆก็พยายามแบบเรียนรู้พยายามแบบ หาข้อมูลทำให้ตัวเองแบบเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากที่บีมอะดูหนังมาหลายๆเรื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องกระเช้าสีดาบ้างเรื่องหลงไฟบ้างนะคะก็จะเห็นว่าตัวละครหลักของเขานี่ก็จะมีความแบบอยากได้อยากมีเพิ่มมากขึ้นอ่าผลักดันตัวเองจากเด็กที่แบบไม่มีอะไรเป็นคนที่มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นหลงไฟนะคะที่ก้านแก้วเงี้ยเออขายตัวเป็นกะหรี่เพราะว่าอยากได้ตังค์เยอะอยากได้ก็คือไปเกาะผู้ชายรวยๆ สี่ห้า คนเพื่อจะทำให้ตัวเองแบบ อ่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความชีวิตที่หรูหราไฮโซมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ดีตรงที่เขามีความทะเยอทะยานที่แบบมักใหญ่ไฟสูงเกินไปอ่ะมันก็เลยทำให้ตัวเขาแล้วก็คนรอบข้างเขาอ่ะไม่โอเคกับตัวเขานะคะนั่นแหละบีมก็เลยอยากจะบอกว่าการที่เรามีความทะเยอทะยานอ่ะก็คือเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเรามีเยอะจนเกินไปมีความมักใหญ่ไฟสูงจนเกินไป มันก็จะอาจจะส่งผลกระทบแบบ ต่อตนเองต่อคนรอบข้างได้คนรอบข้างอาจจะมาหมั่นไส้เราอ่าที่เราแบบ อยากได้อยากมีอยากเป็นคน อยากชนะอยากเป็นคนแบบอยากเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะมีคนหมั่นไส้เราเนาะซึ่งบีมก็เป็นคนนั้นมาก่อนเนาะตอนเด็กบีมเรียนไม่เก่ง บีมก็เลยพยายามตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามแบบให้เป็นหัวหน้าห้อง อ่า ให้เป็นคนที่อยู่ในสายตาคุณครูอะไรอย่างงี้ทำให้เพื่อนอาจจะแบบมีความหมั่นไส้ได้ว่าเป็นแบบลูกรักของคุณครูอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ ก็คือถ้าสอบฉันต้อง ได้เกือบเต็มอะไรอย่างเงี้ยเออฉันต้องได้แบบ ที่หนึ่งไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนที่แบบ มีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงเออจนบางทีเพื่อนก็แบบแอบที่จะแบบหมั่นไส้เนาะแบบ จากที่จากที่เราแบบสอบได้ที่หนึ่งเนี่ย จากที่เพื่อนจะยินดีกับเราอ่ะเพื่อน อ่าไปหมั่นไส้เราแทนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำแบบทำตัวแบบมักใหญ่ไฟสูงเกินไปอ่ะความเป็นจริงเราได้อ่ะสมมุติว่าคะแนนเต็มห้าสิบเนาะ เราทำได้สี่สิบก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแต่เราอ่ะเราอยากได้สี่สิบเก้าเราอยากได้เต็มอะไรเงี้ย เราคิดว่าเราอยากได้น้อยสุดแค่สี่สิบห้าอะไรเงี้ยเราไม่อยากจะให้คะแนนมันน้อยลงมาเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยพอเราได้สี่สิบเราก็รู้สึกว่ามันได้น้อยมันไม่โอเคอะไรเงี้ยทั้งๆที่เพื่อนเราอ่ะมันได้ยี่สิบได้สามสิบอ่ะเออพอมันได้ยินเราพูดอย่างเงี้ยมันก็จะหมั่นไส้ว่าเอ้ยแบบอะไรจะขนาดนั้นวะอะไรเงี้ยจะเอาเต็มเลยเหรออะไรเงี้ยเออมันก็มีหลายคนนะที่แบบเป็นคนแบบนี้แล้วโดนเพื่อนว่าให้โดนเพื่อนแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยคบกับใครใครก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะคนคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วคนอื่นไม่ชอบอะไรเงี้ยทุกคนลองดูนะใครที่แบบฐานะค่อนข้างยากจนแล้วพยายามดีดตัวเองขึ้นไปอ่ะทุกคนลองสังเกตว่าเราเป็นคนที่แบบคนอื่นไม่ค่อยอยากคบหรือเปล่าเพราะเกิดมาจากความมักใหญ่ไฟสูงของเราความหัวสูงของเราความอีโก้สูงของเราความทะเยอทะยานสูงของเราหรือเปล่าคนลองสังเกตตัวเองดูนะคะเพราะว่าบีมก็รู้สึกว่าบีมเป็นคนที่ค่อนข้างทะเยอทะยานสูงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะอ่าจนถึงวันนี้ก็ยังทะเยอทะยานอยู่แต่ก็ยังมีสติกว่าเมื่อก่อนอยู่เมื่อก่อนคือเราไม่แคร์เลยนะใครจะชอบไม่ชอบเราเราก็ไม่แคร์ก็เราอยากได้เราอยากมีเราเก่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออว่ะบางทีเราก็ต้องแบบถ่อมตัวบ้างบางทีเราก็ต้องลดอีโก้ของเราลงมาบ้างบางทีเราก็ต้องแบบรู้จักแบบเรียนรู้บ้างว่าแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างนี้ได้แค่นี้ก็คือดีแล้วไม่ต้องแบบได้แค่นี้แล้วก็อยากได้อีกได้แค่นี้แล้วก็อยากได้อีกอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นฉันต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคนเออเป็นที่สองที่สามก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็อยากมาแชร์เฉยๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยกันฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย